สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนในช่องแอนนี่ฟินค่ะ ตอนนี้แอนผ้ายางจ้า แอนผ้ายางไปจอบเห็ด ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้สิหกโมงแลงของฟินแลนด์ล่ะค่ะ แอนผ้ามายางอันไปเบิ่งเห็ด เพราะว่ามื้อวานก่อนแอนพาลูกมาหลายในเห็นเห็ดเผิงนะจ๊ะ แอนก็เลยกลับมาจ้ะ กลับมาเบิง เพราะว่ามากับลูก มันหาบ่ถนัดจ้า เดี๋ยวเราไปเบิงอันฟังทางนั้นมันสิเป็นทางรถไฟจ้ะ เดี๋ยวมือไม้แอนสิพาย่างหาไปฟังทางหุ่น เพราะว่า ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้สิเบิดละจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปหากัน จ้ะ อันนี้ปลา ปลาเห็ดจ้ะ มันก็อยู่เป็นแปลนจังเสียนำทางคนย่างจังสิล่ะจ้ะ เนี่ยนำจังสิ เดี๋ยวแอนพายางไปเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ปลามันสะอาดอยู่จ้ะ เขาออกอันเขาออกมายางกับหมากับเด็กน้อย ออกมายางออกกำลังกายน่ะนะจ๊ะ เป็นทางคนยางออกกำลังกายแต่ว่า แอนสิมาหาเห็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน แอนพ่อละดอกหนึ่งแต่มื้อนี้แอน บ่ได้เอาถุงมือมาได้จ้ะ เนี่ยจ้ะ น่ารักแฮงเห็นบ่แอนมื้อนั้นแอนเพิ่งย่างผ่านไป เนี่ยจ้ะ แอนบ่ได้เอาถุงมือมาโอ้ยเสียดายเนาะอัน นั่นจ้ะ แล้วก็อีกดอกนึงใกล้ๆกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันจ้า มันสิเน่าบ่เนี่ย โอ้ยเน่าจ้ะ มึง เสียดายเนาะ มึงดอกนี่จ้ะ โอ้ยตีนกับบ่ได้จ้ะ เน่าจ้ะมึง อืม เน่าละจ้ะเบิ่ง นู้ดอกบักงามนึงจ้ะแต่ว่าเน่าแหม เสียดายแฮงมึง เน่าทิ่มเบิด ไปจ้ะ ดอกนึงจ้ะมันหลีอยู่ นี่กระเทาโอ้ยเสียดายเนาะ ดอกนี้ก็หมูจ้ะมาบ่ทัน เนี่ยจ้ะดอกนึง ผึ้งหวาน ให้คือยังแข็งแข็งอยู่ แข็งบ่ แน่จับเบิ่งมันคือนุ่มๆบ่นี่เอ้า แต่หัวมันแข็งอยู่จะได้ว่าอัน คือสิได้แต่หัวมันจ้ะเนี่ย คุณดอกหนึ่ง หัวมันแข็งอยู่ไหมจ้ะ ถ้าว่าขามันนิ่ม นั่น มึง จ้ะ หัวมันแข็งอยู่เนาะ ไปจ้ะเอาหัวมันเนาะ ไปจ้ะ ก็สิได้แต่หัวมัน เนี่ย เดี๋ยวไปปาดเอา มันยังตะหักอยู่ไหม เนี่ย เอาแต่หัวมันจ้ะไปหาต่อจ้ะ มันดอกนึงจ้า ต้องเร่งได้ดีมันอยู่ในใต้ปลาหญ้าเนาะ อืมถากจ้ะถากกินมัน ถากกำลังเจาะ ของมือบ่ได้เอามา เฮ็ดอยู่นี่อันหากลวงเด้อจ้ะอัน มาซ่าคือสิได้ได้แต่หัวบ่สู่อันนั่นล่ะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ไปจ้ะได้แต่หัวมัน หุ่นถาก ไปจ้ะหาต่อ ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ แอนบ่ได้เอากระตากับบ่ได้เอามาเอาใส่ถุงยางเด้อจ้ะ อันฟ้าวกับฟ้าวฟ้าวน้ำลูก ต้องขออภัยแอนก็สิเฮ็ดวิดีโอฟ้าวนะจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ไปจ้ะหาต่อ เดี๋ยวถมไว้ก่อน นี่จ้ะดอกหนึ่ง โอ้ยอันมาแป๊บเดียว มาแค่หานาที คำไว้แห้งจ้ะ ลองดอกนี่หาแห้งแต่ว่าแอนก็สิเริ่มหากลับบ้านละอัน มันค่ำแม่จ้ะ อันจะมัน โพดโพ นี่จ้ะดอกนี้ก็สิได้แต่หัวเป็นกงกวงเลยล่ะ จ้ะ นี่จ้ะ อืมมึงจ้ะ ตุโมติมิ นี่จ้ะ แต่อันสิหากลับบ้านล่ะ งามเนาะ มึงมื้อนี้บ่ได้เอาถุงมือมันมาทำไปจ้ะ อัน ขิมใส่ถุงฝ้าวจ้ะนั่นดอกหนึง แต่ว่าเฒ่าล่ะ ไปจ้ะ เดี๋ยว หา หายางกลับบ้านล่ะ คำ นี่ดอกหนึงจ้ะอยู่ข้างทาง ทางยางว่าสิกลับล่ะ อืม ตาหักแฮะ เดี๋ยว โอ้ยทากติดมือมานำ อืมจ้ะ ตาหักหลาย มันมืดย้อนแสงบ่แอนว่ามันย้อนแสงเนาะ อัน เดี๋ยวหากลับไปจ้ะไปเดี๋ยว ไปจะหาต่อ บ่ได้เอากระตามาน้ำยังว่าเสียดาย ไปจ้ะ เห็นบ่ดอกบักใหญ่เปิงเคิง อันมันต้องเห็นแต่ดอกใหญ่ๆจังซี่มันจะค่อยแนมเห็นเนาะจ้ะอัน มันมืด นี่ก็เน่าแล้วจ้ะ ใช่แดน เก็บเบิ่ง เบิ่งมือแอน กับดอกเห็ดจ้ะ โอ้ย เสียวมือได้จ้ะอัน ถุงมือบ่ได้เอามา อันจ้ะ โอ้ยงามขนาดจ้ะ เบิ่ง ดอกเห็ดอีพ่ออีแม่เห็ด เบิ่ง งามแห้ง ไปจ้ะเดี๋ยวเก็บใส่ถุง อันเหมือนได้บ่ได้อันอันนั้นมา โอ้ยเดี๋ยว เก็บอัน ถมอยู่เด้อจ้ะมันมาว่าถมหูมัน บ่ได้อันกระตามาแต่ว่า มีกระเป๋าหน่อยอยู่จ้ะเอาใส่อัน เอาใส่ถุงใส่กระเป๋ากันจ้ะ นี่จะดอกนึง ทางกลับบ้าน โอ้ยคือสิได้แต่หัวจ้ะตัวนี้ ได้แต่หัวจ้ะ ตัวนี้ผู้ใดอันมาว่าเตะเล่น เด็กหน่อยบ่มามาเสียบเล่น เสียดายจ้ะเอาแต่หัวมันไป เด็กหน่อยอยู่นี่มันก็มาเคลียร์เล่นได้จ้ะ ไปจ้ะ ไปกัน มีอีกบ่แถวนี้ มันสิหายางขึ้นไปข้างเทิงพุ่น โอ้ยหนาวมากนะ นี่จ้ะ มันอยู่ใกล้อันหมองของเล่นเด็กหน่อยนะมาเบิ่งปลาเห็ด ดอกหนึ่ง อีพ่ออีแม่เห็ดพูด พูดพูด เท่านั้นก็เฒ่าทีมแล้วจ้ะเบิ่ง มองมันเฒ่าทีเสียดายเนาะเดี๋ยวมาเก็บตัวที่มันเก็บได้เนาะ ไอ้สิพาเก็บตัวนี้ ปาดบังจ้ะ พูดนะ ยังงามๆอยู่ไหมจ้ะ เสียงเด็กหน่อยเลย หุ่น ใช่ละหุ่นเฮือนเด็กหน่อยทั้งหุ่น เด็กหน่อยมันมาเล่นอยู่หลังบ้าน ใช่ โอ้ยบัก ฝรั่งนี่เขาก็บอกกินเห็ดเนาะโอ้บงหูแนวแซ่บ มาจ้ะ เสียดายจ้ะ เก็บมากองไว้ก่อนสิจังค่อยยัดใส่กระเป๋า ดอกนึงจ้ะ ยามาดุ่มๆอัน มันมันเตะเห็ดหัวสักอยู่นี่ ดอกนึงจ้ะ มา มา ไปได้ได้แต่หัวมันจ้ะ นี่เดี๋ยวอันตัดเอาหัวมัน ดอกหนึ่ง จ้ะ เสียดายเนาะ พูดนะ ไปจ้ะเดี๋ยวอันตัดเอาหัวมันก่อน จะดอกหนึ่ง โอ้ยสะอ่อนเห็ด อยู่ไกลบ้านพ่อ โอ้ย จ้ะ หุ่นดอกหนึ่งข้างหลัง ได้ว่าเท่ากัน ตัวนี้แมนวะโอ้โบแมนจ้ะ ได้ดอกนี่แหละเดี๋ยวเอาไปอันตัดเอาหัวมันเอา เดี๋ยว ไปจ้ะ หาต่อ ตัวนี้คือสิบ่ได้ดอกจะให้เบิ่งซื่อๆว่ามัน เถา เดี๋ยวมันไปเบิ่งเทิงก่อนก่อนสิกลับ ดอกหนึ่งจ้ะ นี่สิกลับบ้านอีหลีล่ะ เอาอีกดอกอีกจักดอกหนึ่ง สุดท้าย อืมเบิ่ง งามค่ะงามแน่จ้ะ เบิ่ง เพิงจ้ะ มันอยู่ใกล้บ้านคนมันอยู่หลังบ้านน่ะนะอยู่ทางรถไฟ ไปจ้ะได้แต่คือสิได้แต่หัวมันแอนสิไปปาดเอา ไปปาดขามันเอาไปจ้ะ หาต่อ ไป เอานี่ดอกนึง องคูหลูอยู่นี่ได้บ่นี่ โอ้ยเกือบย่างกายมัน สิบ่ได้บ่หัวมัน ก็สิบ่ได้ดอกจ้ะเฒ่าละ มันหายากอัน เบิ่งใบไม้ เบิ่งใบไม้จ้ะป่าฟินแลนด์ ใบไม้หลายแห้ง จ้ะเห็นดอกหนึ่งออกหน่อย ส่องมึงน้ำกัน ดอกใหญ่ๆนั่น ว่าเฒ่าแล้วจ้ะ เห็น หลังมันเป็นซี่อัน มันใหญ่โพดมันเฒ่า ไปจ้ะ เดี๋ยวหาออกไปทางผล ไปจ้ะ ไอ้กำลังย่างกลับบ้านละจ้ะเอาแค่นี้ก็พอค่ะมันคำมากละแม่ตาลายจ้ะ อันนี้เป็นทางรถไฟจ้ะ เมื่ออื่นเดี๋ยวสิพาหาขามฟังทางผลจ้ะ นี่ทางรถไฟเห็นบ่เป็นสายอยู่นี่เป็นเสานี่ นี่จ้ะ เนี่ย ฟังทางผลทางรถไฟจ้ะ ไปจ้ะแดดบ่มีแล้ว มันเริ่มมืดมาแห้งละเดี๋ยวอัน ย่างกลับบ้านก่อนจ้ะ จังไหนก็จะค่อยพอกันในคลิปหน้าเนาะจ้า ก็จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะจังค่อยพอกันค่ะ